ศูนย์บริการนะครับ เรามีหน่วยงานในระดับจังหวัดการจัดการพื้นที่เกษตรกรรมของจังหวัดหรือโซนนิ่งนะครับ ภายใต้นโยบายการจัดการ 2557 ที่ผ่านมานะครับ ทางฝ่ายเลขาได้
กรมส่งเสริม การสวนยาง
โดย ส่งเสริมให้มีการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ เป็นข้อมูลทั้งหมดในเรื่อง การช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องข้าว ของเราก็จะสอดคล้องสอดรับ กับแนวทาง
นะ
ค่ะแล้วจะมีโครงการเกี่ยวกับสนับสนุนมาตรการของคสช.ที่ประมาณ 20 ล้านกว่าบาทนะคะแล้วก็ได้เพิ่มเติมที่ส่งเสริมข้าวปทุมอีก 800,000 กว่าบาทตรงนั้น
นะครับ ในส่วนที่2นะครับ ได้มีการประชุมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยมีมาตรการดังประธานให้มีประสิทธิภาพ การส่งเสริมการลดต้นทุนการผลิตนะครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1นะครับ จำนวน 37,500 กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรก เป็นเรื่องของการตรวจสอบราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมี
มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับในเรื่องของ การดำเนินงาน
การลดต้นทุนด้านปัจจัยการผลิตและบริการนะครับ ตัวแรกก็คือปุ๋ยเคมี
อย่างท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ สำหรับโครง
การในพื้นที่ชลประทานและนอกเขตชลประทาน2อำเภอนะครับ และส่งเสริม แนวทางการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ ในเรื่องเพื่อพิจารณารอบแรกนี้นะครับ 3.1 นี้เป็น
จะแจ้งเพื่อทราบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งศูนย์